สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็เลย ออกมานะครับเที่ยวป่านะครับผมวันนี้มาคนเดียวครับพี่น้องครับเพราะว่าทีมงานติดหมดเลยนะครับ ทีมงานติด ภารกิจกันหมดเลยครับผม นะซึ่งบรรยากาศก็เพิ่งเปิดครับเมื่อเช้าก็ครึ้มนะครับกลัวจะมีฝนด้วยแหละนะครับเมื่อเช้านี้ นะครับพอตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าสิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับผมโดยประมาณนะครับผมก็ ใส่นกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนะถือว่ามาเล่นคอน คอนบ่ายแล้วกันนะครับเพราะว่าคอนเช้าไม่ทันแล้วนะครับก็ มาคนเดียวมาไม่ไกลครับไม่ไกลบ้านนะครับผม ก็ต้องนะครับคนมีเวลาน้อยครับผม <laughs> นะผมก็มีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับถ้าไม่ได้ออกก็ ยาวๆไปอีกนะครับผมอ้าวโอเคครับยังไงเดี๋ยว รอดูรอชมครับจะเป็นอย่างไรวันนี้นะครับมาคนเดียวครับ
สวัสดีครับพี่น้องตอน บ่ายสองครับผมโอ้ยคนนะครับมาแล้วทีนี้ นะครับ เพียบ นะครับเพียบเลยครับ เปิดหัวเลยครับทีนี้อากาศก็ ไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่ครับวันนี้ดูครับ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับผม โอ้นกก็ไม่ค่อยคึกเท่าไหร่ครับเพราะว่าคนกวนนะครับ ทางนู้นตกแล้วครับฝนนะครับดูครับบรรยากาศบ่ายสองครับจริงๆมันต้อง แดดนะครับแดดร้อนนะครับแต่ทีนี้อากาศแบบนี้ก็ จบเลยแหละครับผมพี่น้องครับยาวๆนะไหนๆก็ มาแล้วก็นั่นนะครับผมวันนี้ก็เอาเจ้าเรด้าครับ เอาเจ้าเรด้านะครับมา ลองไล่ดูนะครับพี่น้องครับเพราะว่าได้โอกาสพอดีทีมงานไม่อยู่ครับ <laughs> ก็เป็นนกของเขาอะครับมันก็กลัวอยู่บางทีนะผมไม่กล้าเอามาใส่อันตราย นะครับเฝ้าแบบไม่ห่างไกลนะครับผม เนาะเอาโอเคครับพี่น้องครับ อ่ายังไงก็รอไปเรื่อยๆก่อนนะครับช่วงนี้เดี๋ยวก็คงจะขันครับนก คนกวนยังไงเดี๋ยวมันถึงเวลาขันมันก็จะขันครับ แต่มันอาจจะไม่ขันแบบทั้งวันนะครับเนาะเดี๋ยวมันจะมีจังหวะของมันที่จะขันอยู่นะครับผมเอา ยังไงเอาประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวรอดูครับสำหรับเจ้าเรด้าวันนี้นะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับตอนอ่าตอนนี้ก็เป็นบ่ายสามนะครับบ่ายสามสี่สิบนะครับจะเข้าสี่โมงแล้วครับนกกำลังจะลงกินนะครับพี่น้องครับ ก็บรรยากาศก็ ครึ้มมาเรื่อยๆครับผมนะตั้งแต่ช่วงนู้นแล้วตั้งแต่ครั้ง ต้นต้นชั่วโมงแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มลมเริ่มอะไรมานะครับหน้าฝนจะเป็นไหมนะครับคอยลุ้นนะครับตกคอนเย็นก็จะตกแบบนี้เรื่อยๆนะครับ <laughs> อ่ะก็ไม่เป็นไรครับต้อง ยอมรับครับอุปสรรคนะครับอยู่ใต้ฟ้าก็ต้อง อ่าไม่กลัวครับฝนก็ต้องออกมา <laughs> นะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับเย็นๆมาก็จะเอาละครับ ตั้งเขามาตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับก็เป็นธรรมดา นะครับเดี๋ยวยังไงก็ รอดูนะครับภาวนาให้นู่นแหละนะครับห้าโมงก่อนนะครับ <laughs> จะพึ่ง ลินลงมานะครับผมเนาะดูครับฝั่งนู้นตกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนู่น นะครับตกแล้วนะครับไม่เหลือนะครับ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับนะก็ฝึกเรื่อยๆครับ
ครับก็ จะเอานกลงก่อนแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ฟ้ามาแล้วครับพี่น้องครับลมมาแล้วนะครับผม โอ้นะว่าจะได้ลุ้นคอนสัก ห้าโมงซะหน่อยนะครับผม ตอนนี้สี่โมง ครึ่งแล้วนะครับโอ้ มาอีกแล้วครับหนูฝั่งนู้นตกแล้ว นะครับผม ขออภัยนะครับสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่า ไม่กล้าใช้ไวเลสนะครับผมนะ เนี่ยครับ ยังขันโยนอยู่เลยครับเจ้าเรด้า ครับ ขันดีครับขันดี ครับไม่ยอมหยุดเลยวันนี้ขันหาแต่นกป่ามันไม่ว่าครับบรรยากาศแบบนี้ เนี่ยครับ ฝนมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เจ้าเรด้า ครับเอา โอเคครับฝนลินแล้วครับ <laughs> รีบก่อนรีบก่อน นะครับนี่ใส่ต้นนี้เลยนะครับ ตรงนี้ตรงกลางมันจะโล่งนะครับผมเหมาะเหมาะเหมาะนะครับ เหมาะเจาะเลยนะครับ เสียอย่างเดียวว่า อากาศไม่ค่อยดีครับพี่น้องครับ อ่ะเนี่ยครับใส่ตรงนี้นะครับ โอเคครับเอาขออนุญาตนกลงก่อนครับพี่น้องครับ ฝนมาแล้ว
ครับก็เอาลงเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าเรด้านะครับผมโอ้โหฟ้าก็ร้องแล้วครับเริ่มร้องแล้วนะครับมาแล้ว นะครับก็ ยังอยู่กับผมอยู่นะครับนกตัวนี้นะครับยังไม่ได้ไป หาเจ้าของใหม่นะครับเพราะว่าเจ้าของใหม่นั้น ยังไม่กลับประเทศนะครับผมยังอยู่ประเทศจีนอยู่ครับทำงานอยู่ประเทศจีนอยู่นะครับผมก็เลยให้ผมว่า ฝึกไว้ให้หน่อยอาจารย์นะครับว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยแบบก็กลัวแหละเนาะพี่น้องครับกลัวมันเป็นอย่างอื่นไปนะครับผม <laughs> ไม่ใช่นกเราแล้วนะครับผมเนาะก็เป็นธรรมดาสำหรับเจ้าเรด้าวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมนะไม่ได้ติดไม้นะครับนี่นะครับผมก็กลัว อ่า ฝนหน่อยครับโดนไม้นะครับเปียกนะครับผมก็ถือว่าขยันครับขยันตลอดเลยครับนกป่า ไม่เอาเลยนะครับเพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีครับพี่น้องครับแล้วก็คนก็ลงป่ามันเยอะเหลือเกินครับพี่น้องครับทั้ง ทางหญ้ามันนะครับผมทั้งถางหญ้ามันนะครับ
แล้วก็คนมาไถอย่างนี้ก็มีครับพี่น้องครับ นะก็ ยังไงก็ต้องฝึกเรื่อยๆหน้าทามก็ไม่สงบครับช่วงนี้รถไถเหมือนกันครับผมอ่าไถ อ่าลง ข้าวนาปีนะครับผม เนาะก็ต้องอ่าออกไปเรื่อยๆนะครับประมาณออก สามสี่ ครั้งแล้วครับสำหรับเจ้าเรด้านะครับไม่ค่อยได้เอาเขาออกสักเท่าไหร่นะครับผม อ่าก็ รออยู่นะครับรอเจ้าของกลับก็คงจะได้ส่งไปให้นะครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต่อนกไม่ค่อยอ่าจะสนุกเท่าไหร่ครับช่วงนี้พอเย็นมาก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่น้องครับอ่าฝนก็จะมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็ต้อง โอ้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับไปก่อนครับพี่น้องครับอากาศไม่ค่อยดีแล้วฟ้าเริ่มร้องมาแล้วครับผมก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมวันนี้นะครับกับเจ้าเรด้าไปก่อนครับผมสวัสดีครับ